พายุเข้าพี่น้องเอ้ย ฝนตกเบิดคืนหัก น้ำยังบ่ทันออกแก่งนะของเฮา จะมาเปื้อนว่าซั่น เอาสิ สบายดีทุกคู่ทุกคน วันพระใหญ่ วันเข้าพรรษา วันอาสาฬหะพี่น้อง อะโกย พิลึกพิโลโพดโพอีหลีเนาะ มึงดูผู้ สัว สัวเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ ไผอ่อมกบน่ะเฮ้ย เว้าอีหลีติ กินนำแน่สู
พี่น้อง
อ่อมกบอีหลีบ่
ไปหากระโปรงลงแต่ไฟนี่นะเฮ้ย
ไผอยู่เทิงเฮือน
อีนี่กับอีลอย
ไปขึ้นไป เจ๊แสดก โอ้ย จะเป็นเปื้อนเด้
ตำแจ่วก่อน ตำแจ่วแต่งกินก่อน
แต่ง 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 เฮ้ย ให้กูกินนำแน่เฮ้ย เออ มื้อนี้เขาสิเอาซี้นมาส่งอยู่ แต่ว่าเขามาแล้วบ่จัก
อีหลีบ่เฮ้ย
ซื้อซี้นนะ
แม่เทนสั่งเผื่อกูผู้นะ หรือว่าแนวใด
บ่ฮู้ได้
หรือแนวใด
มาจาก
คนน่ะนะ แน่ ก็สั่งเลย
ไปขึ้นไป
คนละ 500 เดี๋ยวเอาให้
บ้านได้ขาด
บ่ฮู้
ฝาก็บ่อัดเนาะ
นี่เลย มาซื้อไว้สาดพื้นนี่กันปูกินข้าวนี่ นี่
กินอยู่เทิงบ่เฮ้ย เอ้า เขาบ่ถ่ากูอยู่ว่าน่ะถ่า
เด้อนะสาดเด้อนะ
โอ้ย แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย พายุเข้ามา ตัวอีหยังนี่สู จะมาเป็นหนองอยู่นี่ เจ๊แสดงเขาบอกว่าให้เธอม้างครัวออก
โอ้ย จะสิม้างแนวใดเนาะ
ม้างก็จะสิไปใส่ในใส่บาดนี้
ม้างบ่ใช่เฮาไปนึ่งข้าวอยู่
พื้นที่มันแคบ ฮ้อนหรือหนาว
นอนอยู่นอน
โอ้ย แฮงกระจ่อยแฮง หนาจนโกน
บอกคุณห้ามว่าอย่าปากเด้อ สิอยู่นอน
หลับบ่ เปิดไฟให้ยังกระซู เรานอนหลับบ่
รับแล้ววะ โอ้ดีนอน
บ่
มื้อเช้านี่เอาคันมาให้โจม โจมแล้วก็เลิกเอาไปสบาย มันเคยลงแต่ซิน
เว้าหยังเกาะ
พอยังแม่
รับรับตา
บ่ได้รับ รับตาไว้
จ่อยแรงให้เบิ่งส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ อีตนเด้อ โอ้ย มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นทางชลบุรีพู้นล่ะเพิ่นฝากเงินมาให้
อืม
ให้ยาย
แล้วมีผู้ชายผู้ช่วย
สาธุแล้วเพิ่นว่า
ถ้าคนแรกมีผู้สดผู้สวย
มีผู้เมตตามีผู้สงสาร ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้เพิ่นให้เพิ่นมี ให้เพิ่นมั่งเพิ่นมี
พี่น้องได้ยินอยู่บ่
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้เพิ่นมั่งเพิ่นมีเพิ่นว่า
500 บาทได้ไหมเด้อ
อืม
เอาเมียนทงเสือ
ว่าแม่บ่เจ็บเจ็บเรื่องให้แม่แน่
เก็บเมียนให้แม่แน่ เจ็บอยู่บ่ตอนนี้เจ็บอยู่บ่หรือแนวใด
ซึ้งเดะ
เจ็บอยู่แล้ว
เจ็บอยู่สละบ่ระยะดอก เจ็บบ่ปากบ่หยังดอกลี่นอนลี่หลับตาเจ็บคันเจ็บน่ะบ่เคยว่า
น้ำตาน่ะไหลอยู่ตลอด มือคือขาวแท้จับอิหยัง
ปูน
อืม
คือบ่ให้เขาเช็ดออกให้แหน่ปูนน่ะ
ปูนนี่กายใส่ในมือน่ะอย่าพดไว้หลาย เอาไก่ออกมา
ยุงบ่
ไก่ออกมา
อืม
จ่อยแรงแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าวพอแล้วเฮ้ย ออกมามื้อน่ะให้เลานอน โอ้ย เมื่อยเดะ มันแห้งกากเนาะ
ว่านี่ก็หายย่อยๆลูกสาวหักโทรมาแต่กรุงเทพ
เป็นหยัง
ลูกสาวหักก็หายพากันหาย จะได้แต่หายสงสารเนาะ
น้ำตากูสิไหลเดะ เลาจ่อยแรงกว่าอีพ่อเดะ อื้อ
สวยยังบ่ได้
อืม
ตอนนี้ FC น่ะอยากให้พาไปหาหมอ
เขาบ่เข้าใจว่ะ
บายหมากพริกก็มาบายตาตัวเอง
<coughs> เขาบ่เข้าใจว่า สถานการณ์มันเป็นแนวใดเดะ
เมื่อวานนี้ไล่ลูกเมือ ซุเมือโลด ซุสิมาเฝ้ามาแหนกูหยัง
เว้าซื่อซื่อเนาะ
เว้า แม่น เว้าแทงใจดำลูกหั้นแหละ เว้าซื่อซื่อ
อืม
เพื่อหาเงินหาคำ
<coughs>
ตุ้มลูกตุ้มเต้า
เราอั่น เราบ่ได้ อั่น เข้า เราบ่ได้เห็นเลาสองมื้อพี่น้อง เข้ามาอยู่แต่เลาอยู่ในมุ้งแต่เราบ่ได้เข้าไปเบิ่ง มื้อนี้ไปส่องเบิ่งแล้วจ่อยจ่อย หน้าก็จนโกน เมื่อยแล้วหั้นเบิ่งนะ
เมื่อย คุมให้กินยาแก้ปวดมื้อเช้า พอมันเซาเจ็บก็หาย
บ่ต้องให้เลากินดอก
ต้มน้ำข้าวให้กินก็บ่กิน หาย
สูแต่งขันห้าหรือยัง
ยัง
มื้อแลงน่ะแต่งโลด มื้อนี้วันศีล แต่งขันห้าให้เลา อโหสิกรรมให้ มื้อแลงนี่พากันกินข้าวแล้วแล้วก็แต่งขันห้า
เลาสิบ่คิดบ่ว่าลูกแต่งให้กูไป เลาสิบ่คิดบ่
บ่แม่นดอก บ่ให้เป็นบาปเป็นกรรม
มีแต่เว้ากับเลา มีแต่เว้ากับเลาเนาะ
อือ
ว่าแต่ง
แต่งแบบบ่ให้
ขันห้าให้เจ้า
บ่ให้ลูกเป็นบาปเป็นกรรม
ขมาลาโทษ
ขอขมาเบิดซุคนหั้นแหละ ลูกหลาน ไผบ่ทันมาก็ช่างหัวมัน เลาจ่อยแรงแรงพี่น้องเอ้ย
นอนเมื่อคืนนี้ก็
หากยังเว้าได้อยู่แต่ว่า
3-4 นาทีพู้นแหละ
เว้าได้แต่ว่าเสียงบ่ได้ใสคือเก่าเดะ
เสียงแบบมันบ่คือเก่าอะนะคะ
เสียง
เศร้าลงทุกมื้อ
เสียงโลยลงแล้ว
เสียงสั่นสั่น ผ่าวผ่าว
อีพ่อนะ อีพ่อยังบ่ได้จ่อยปานนี้
ผักเหี่ยวนี่แดงแดงเด้อเฮ้ย อื้อ เหี่ยวแดง มันบ่ มันกลายเส้นแดะเหลืองน่ะมันเป็นแดง
มันมุ่นเบิดแล้วนะทางในนะ
อืม มันระบมบ่ล่ะนะ
อือ มันมุ่นเบิดแล้ว
มีช่วงหนึ่งท้องเลาแวบเบิดเลย เลาก็ตึงตังนะ ก็จักมาขึ้นอีกแล้ว ก็สิกินผิดคือว่าหั้นแหละ เลาว่ากินบ่กินมันก็ขึ้นเลาว่า ก็คลำอยู่
หลายคนก็ยังคอมเมนต์ว่าให้เอานั่นเอานี่มาให้กิน
เลาบ่กินพี่น้อง เลากินบ่ได้
เลากินบ่ได้พี่น้อง
แอนชัวน่ะเพิ่นก็แนะนำประจำกับแบรนด์รังนก เพิ่นกินบ่ได้ เราน่ะแฮ่งอยากให้กินพี่น้องเอ้ย
บ่มีเงินก็สิหายืมไปซื้อดอก อือ คันเลากินได้นั่นนะ อีพ่อหั้นนะที่เลาตอบสนองน่ะ
แต่เราก็ ในคอมเมนต์ในช่องเราก็หลายพี่น้องยังไป
อีพ่อน่ะที่เลาตอบสนอง เลาก็ยังกินบ่ได้แอนชัวนั่นนะ
แบบ เพิ่นคุมื้อนี้กินได้แต่น้ำ น้ำน่ะยังกินได้ กับหมากเคี้ยวนี่คันปาหมากน่ะเบิดพี่น้องเอ้ย
โอ๊ย <coughs>
หมากน่ะก็นอนเคี้ยว คันลุกนั่งคราวหนึ่งนะเฮ้ยบ่ได้พอวิ2วินาทีซับหัวหัวโลด เราอยากลุกมานั่งเราอยากนั่งอยู่เดะเฮ้ย
นั่งนั่งนั่งก็บ่ได้ดอก
นั่งบ่ได้
เมื่อยเดะ เห็นแล้วก็เมื่อยหัวใจ ตกใจเบิด มื้อนั้นน่ะ มื้อที่ฉีดยาระงับนั้น เลายังบ่ทันจ่อยปานนี้ได๋ หน้าเลานะยังบ่ทันลงปานนี้
อัน FC ว่าให้เอามอร์ฟีนมาฉีด ฉีดก็สิต้องฉีดตลอดเบิดพิษยามันก็เจ็บของเก่า ฉีดพอบรรเทาความเจ็บหั้นนะแต่ว่าทางลาวมันบ่มี ถามอีบุ้มแล้วบ่มียาแบบนี้นะ
อืม
ถ้าอยู่ไทยอาจสิมี
อืมยาบางตัวมันก็บ่มีเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะพี่ ที่
ขอบคุณหลายๆเด้อที่เมตตาเนาะ อีแม่ก็ให้พรเพิ่นแล้วล่ะแต่เราก็สิให้อีกให้บุญค้ำนำสู่ครอบครัวของผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตา เจริญรุ่งเรืองเมื่อหน้าอยู่ดีมีแรง เว้ายังบ่อยากออกดอกพี่น้องเอ้ย
อืม
เว้าไปแล้วก็ต่ำ
ตาม ปาดน้ำตาอยู่หลังกล้อง
แม่น
คิดเห็นสภาพแล้วสงสาร สงสารเลา คิดเห็นตอนอีพ่อเลาเจ็บ มันก็เลยต่ำ พยายามเข้มแข็งมันก็บ่เข้มแข็งเนาะพี่น้องเอ้ย
ก็ปลอบใจตัวเองคุมื้ออะไรนี่นะจั่งว่ามี
โอ้ย ไผบ่ได้อยู่ในจุดนี้นะ
หัวแหน่มีเศร้าแหน่คุมื้อ
ไผบ่ได้อยู่ในจุดนี้นะมันบ่รู้สึกได้ดอกว่าเป็นแนวใดนะ ขอบคุณทุกคำแนะนำหั้นแหละ
แม่น
บางคนก็ยังมาประชด
แม่นประชดพี่น้องเอ้ยในช่องเราน่ะก็
ประชดว่า เขาบ่เฮ็ดตามดอก จั่งซั้นจั่งซี้ โน่นนี่นั่น
บางคนก็ยายบ่เจ็บก็บอกว่าเจ็บโลดจนสิมี
จักสิมาประชดอิหยัง
FC ฝากเงินมาให้หลายๆป๊าดพี่น้องเอ้ย
อืม
คิดได้จั่งใด
แล้วเบิ่งแม่กูสิตายปานนี้ยังมาซ้ำเติมเนาะ โพดโพ
ไผล่ะสิอยากเจ็บอยากเป็นอยากตายอยากป่วยน่ะเนาะ
อย่าไปสนใจนะ มันก็สิตายคือกันนั่นแหละ คิดแค่นี้ จบ
นอนดี
เราสิเมือก่อนพี่น้องบัดนี้ ขอบคุณหลายหลายทุกกำลังใจ ไทยก็บ่ได้ไปดอก ปานนั้นอีแคทบอกให้แม่บักเทนซุมเจ้าคือบ่ไปก่อน จักสิไปก่อนแนวใดเนาะสู
คือสิไปเหิงแท้บ่
โอ๊ย ไปก็อยากไปแบบว่าให้มันสบายใจแหละเนาะ
อืมแม่นอยู่เฮ้ยไปถ้าบ่สบายใจเนาะเฮ้ย
อืม
ไปเถอะ
ไปผัดแต่เกิดว่าเลาเกิดเรื่องขึ้นมาเดะซั้นนะ ไปผัดยังห่วงหลังอยู่ กูอยากไปแบบสบายใจแบบบ่ต้องคิดอิหยังทางหลังน่ะ
อืม อืม
มันจั่งสิม่วน
แม่นอยู่
อันนี้ไปเพิ่นคะนิ่งอยู่ พะว้อพะว้อ บ่ไปหัวมัน
น้องเทนในเมื่อบ่
สิเมือสิขี้สิดากนำวะ